มามาครับ เปิดร้านแล้วครับ เปิดร้านแล้ว สถานีฉีกลูกหนามน้องฟูจิซิ่ง and ปุ๊กซิ่งซ่า สาขาลาดกระบังนะครับทุกคน โอ้โห ลูกนี้ ภูใหญ่จัด วันนี้เฮียต่ายก็ประจำอยู่สาขาลาดกระบังก่อนนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปที่สวน อืมอืม
อืม
อ๋อทูนี่ไหม
งามคัก
งามงามครับ เอาไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะร่วง <laughs> เขียว อ่าแผนกแพ็ค มาแล้วลูกค้ามาแล้วไปแพ็คเลย เชิญเลยครับผม จอดเลยครับผม ที่กว้างขวาง พิกัดเลยโรงเรียนแสงหิรัญมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ มาเลย สวยงามครับ เนื้อนี้ที่ต้องการ
ไก่ฉีก
หวานครับ
ไก่ฉีกไก่ฉีก
เลือกเอาเลย อืมว้าวมาเลยมาเลยวันนี้จัดโปรนะครับสามแถมหนึ่งสามแถมหนึ่งเฮ้ยสองแถมหนึ่งพูดผิดโอ้ยโอ้ยพูดผิดพูดผิดสองแถมหนึ่งโอ้ยเกือบแล้วเกือบคืนกำไรให้ลูกค้าแล้ว
เกือบเนี้ยตายตุ๋ยตัวนี้
<laughs> มาเลยมาเลยพูดผิดพูดผิดนี่เห็นไหมลูกค้ามาถึงก็หิ้วไปทีละสามเลยสองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่งเมื่อกี้พูดผิด
อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะน้อง
สวยครับขอบคุณครับ โตโยต้าจิ๋วอู้เนื้อบักงามหน่วยสำนีพอดี
เต้าจิ๋ว
ต้าจิ๋ว ดูนะ โอ้โหนี่แหละ เนื้อกำลังสุกพอดีเลยนะ นี่ภูใหญ่ๆเลย ใครอยากได้นะครับมาเลยนะครับผมพิกัด ร้านน้องฟูจิซิ่งแอนทุกซิ่งซ่าสาขาลาดกระบังนะครับมาเลือกดูก่อนได้นะครับ ชอบเนื้อไหนนะครับ เดี๋ยวเฮีย เคาะให้นะครับ นี่แบบเป็น แบบเป็นกล่องกล่องใหญ่นะครับผมเป็นกรอบนอกนุ่มในไก่ฉีกนะครับ หรือ ถ้าเป็นแบบ สุกพร้อมทาน สุกพอดีทานนะครับ สองแถมหนึ่งนะครับ กล่องละหนึ่งใบแดง เฮียบอกเดี๋ยวขอเช็คเนื้อดูก่อน โอ้โห งามอีหลี ลูกนี้เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย เป็นเนื้อไหนครับ
เนี่ยแบบ พอดีกิน
พอดีทาน สุกแห้งๆ
กรอบนอกนิด
อืมครับ อ๋อ โอ้พอดี สวยครับ ไงเนี่ย โอ้โห
ๆโอ้แบบเรียงมาก
ว้าวมากครับ อืม มาเลยจับจองได้เลยเนี่ย
อื้อหือ เป็นตาเสียบครับจ้ะ
อ๋อเป็นแต่แซ่บครับ ลูกเนี่ย ผู้ให้สะใจ เนื้อเนียน ว้าว
อืม อู้อ้วนดี
สวยครับ อืม เนื้อเป็นมันๆแบบนี้บ่เนี่ยไอ้ยังก็มันควายดิแมนแมนบ่ครับได้เอิ้นได้บ่
อันนี้กรอบนอกนุ่มในแข็งหน่อยครับไอ้แต่ว่าพอดีกินก็ได้แต่ว่าบ่เละบ่นิ่ม
ครับ
สุกพอดีบ่นิ่มก็ได้ เอามันกว่ามันสิมันสิแข็งครับ
อ๋อมันสิออกแข็งๆเลย
แม่นมันสิแข็งไอ้
ครับ ไอเป็นภาษาของ ชาวสวน
แม่นครับ
เมียมันบอก
หวานประสาทหลอนต้องซีมครับ
เนาะ ต้องชิมต้องชิม ขอบคุณครับนี่ต้องชิมก่อนแผนก คิว ซี ปื๊ด
ต้องเช็ค
สวยจัด งามครับ พูดเนี่ย ลูกเนี่ย แบบนี้ก็มีนะเนี่ยอันนี้คือรอแพ็คลงกล่องให้ลูกค้านะครับเนี่ย มาเลยจ้านะครับ พิกัดสถานีฉีกลูกน้ำน้องฟูจิซิ่งแอนด์พุกซิ่งซ่านะครับมาเลือกดูก่อนได้นะครับตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะผม หรือ มาเลยมาเลย นี่นะครับผมหรือโทรสอบถามเฮียต่ายได้นะผมศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า สาม ห้า เก้า ห้าหรือเจ๊จุ่มนะผมศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ เก้า ห้า เก้า สี่นะครับทุกคนนะครับสถานีฉีกลูกน้ำน้องฟูจิซิ่งแอนด์พุกซิ่งซ่า ตอนนี้อยู่สาขาลาดกระบังนะครับทุกคนนะ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ คลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ